Hi นะคะทุกคน Happy New Year 2021 นะคะ ขอให้ 2021 ปีนี้นะเป็นปีที่ดีของทุกๆคนนะคะ สู้ๆกับทุกอย่างนะคะ โอเค คลิปนี้นะคะเราจะมารีวิวสิ่งที่ชาไม่ได้รีวิวมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ ก็คือคาลิมบ้านั่นเองนะคะ อันนี้เนี่ยเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะคะ จากแบรนด์ของชาเองก็คือ Pepperita Kalimba นะคะ 2 ตัวนี้นะคะเป็น 2 ตัวที่ตื่นเต้นมากๆ เพราะว่าเขาสีน่ารักมากทุกคน ถ้าใครจำได้นะคะ Pepperita Kalimba เนี่ยเคยมีรุ่นสีดำหรือว่า black นะคะ ก็เป็นรุ่นที่เท่มากๆ คนชอบมากๆนะคะ หมดไวมากๆ แล้วตอนนี้ก็ยังมีคนเนี่ยมาสอบถามอยากจะซื้อรุ่นนั้นเยอะมากๆ แต่ว่าอย่างที่บอกนะคะ ทุกรุ่นเนี่ยเป็น limited edition ก็คือผลิตรอบเดียวนะคะ ไม่ผลิตซ้ำการเป็น limited edition นะคะ ก็คือทำให้เขาเนี่ยมีคุณค่าด้วยไม่ใช่แบบหาซื้อได้ตลอดทั่วไปนะคะสำหรับ 2 ตัวนี้นะคะ เป็นรุ่นเดียวกับ black เลยแต่คนละ edition ก็คือคนละสีนั่นเองค่ะ ก็คือรูปทรงและเสียงของ black เนี่ยดีมากๆนะคะ คนชอบเยอะมากๆ เราก็เลยเอามาทำเป็นรุ่นใหม่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะ แต่ก่อนอื่นนะคะ อันนี้ก็คือกล่องใหม่ล่าสุดของ Pepperita Kalimba นะคะ รุ่นก่อนเนี่ยจะเป็นสีฟ้า รุ่นนี้เป็นสีขาวนะคะ แล้วก็จะมีไฟแบบนี้ด้วยเพราะว่าออกมาช่วงเทศกาลนะคะ แล้วก็มีสีเป็น rainbow นะคะชาก็ออกแบบอยากให้ดูแบบสดใส นี่นะคะ ข้างๆก็เหมือนเดิมนะคะทำในโรงงานนะคะ แล้วก็ผ่านมาตรฐานคาลิมบ้าสากลนะคะ แล้วก็ Original ก็คือเราออกแบบเองนะคะ แล้วก็ Contact นะคะก็จะมี Facebook และ Instagram นะคะ แล้วก็อีเมล เราจะรับออเดอร์ทาง Facebook นะคะ แล้วก็เราไม่มีขายส่งไม่มีตัวแทนจำหน่ายนะคะ เราขายใน Facebook อย่างเดียวเลย แล้วก็มีอันนี้นะคะ เหมือนเดิมเลย try your first song นะคะ ก็คือสัญญาเลยว่าทุกคนที่ได้คาลิมบ้าไปสามารถเล่นได้แน่นอนนะคะ แกะกล่องปุ๊บ ลองเล่นเพลงนี้ได้เลยค่ะ Happy Birthday to you นะ นี่ข้างหลังนะคะ ด้านนี้ก็จะมีรายละเอียดนะคะ ว่ามีอะไรอยู่ข้างในบ้าง ก็จะมีคาลิมบ้า มีผ้าเช็ดคาลิมบ้านะคะ มีค้อนจูนนะคะ สติกเกอร์โน้ตนะคะ แล้วก็ใบ certificate นะคะ โอเค เรามาเริ่มเปิดเลยดีกว่า นี้ไม่แน่ใจสีไหนนะ เรามาดูพร้อมกันนะคะ 1 2 3 นี่นะคะทุกคนจะเห็นได้ว่าเป็นสีเหลืองนะคะ นี่คือรุ่น Yellow หรือ banana นั่นเองนะคะ รุ่นกล้วยค่ะ คือสีน่ารักมาก เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่า ในนี้มีอะไรบ้างค่ะ จริงๆมันก็จะเหมือนกันทุกรุ่นนะคะ เรามีของแถมให้เหมือนกันเลย อันนี้ก็เป็นสติกเกอร์โน้ตนะคะ เห็นไหมเขียนว่า limited edition yellow นะคะ เราก็จะออกแบบให้สีเนี่ยเข้ากับตัวคาลิมบ้านะคะ ก็คือสีเหลืองนั่นเองค่ะ อันต่อไปนะคะก็จะเป็นผ้าเช็ดรอยนิ้วมือนะคะ แล้วก็จะมีใบ certificate ด้วยนะคะ ว่าอันนี้เนี่ยเป็นของแท้นะคะ แล้วก็เป็น limited edition yellow ค่ะ ก็จะออกแบบให้สีเนี่ยเข้ากับตัวคาลิมบ้าเลยนะคะ และนี่นะคะก็คือในกล่องนะคะ เราก็จะมีโฟมนะบล็อกไว้ให้เขาไม่ขยับไปไหนนะคะ แล้วก็เราก็จะมีถุงกำมะหยี่เป็นถุงแบบกันรอยนะคะ ก็รูดได้นะคะ และที่สำคัญเนี่ยเราก็ใส่ bubble อีกชั้นหนึ่งนะ เพื่อกันกระแทกนะคะทุกคน นี่เป็นยังไง เหลืองมากทุกคน เดี๋ยวเราออกมาดูเลยดีกว่า นี่นะคะทุกคนรุ่น Banana นะคะ สีเป็นกล้วยเลยนะคะ นี่ก็จะเห็นลายไม้ด้วยสวยมากๆนะคะ แล้วก็ตัวโลโก้ก็จะเป็นสีเงินด้วยนะคะ สวยมากแมวเล่นซนนะคะ เสียงดังนิดนึง อันนี้ก็จะเป็นคีย์ C นะคะ แล้วก็ 17 คีย์นะคะ คือทุกตัวของ Pepperita Kalimba เนี่ยจะเป็นจูน C แล้วก็ 17 คีย์ค่ะ นี่นะคะ เงาวับเลย เป็นไม้หมอนไม้นะคะ แล้วก็สลักโน้ตไว้เรียบร้อยนะคะ นี่เลยคือรูปทรงนี้เป็นรูปทรงที่เราออกแบบเองนะคะ มันก็จะแบบมนๆแล้วก็จับพอดีมือมากๆนะคะ แล้วก็ไม่หนักจนเกินไปด้วย ก็คือคนเพิ่งเริ่มหัดเล่นก็สามารถเล่นได้นะคะ รุ่นนี้ อันนี้นะคะเป็นไม้ beech นะคะ เป็นไม้ที่เสียงใสมากๆ และที่สำคัญนะคะ plate ของแบรนด์เราเนี่ยจะออกแบบให้เสียงสูงเนี่ยลากยาว เพราะว่าเสียงสูงนี่ค่อนข้างสำคัญนะ เวลาเราเล่นเพลงที่มีเสียงสูงอะถ้าเสียงมันบอดอะมันก็จะฟังดูแบบไม่ลื่นหูนะคะ เราก็เลยใส่ใจเรื่องนี้เลย เดี๋ยวจะไล่สเกลให้ฟังนะคะ อันนี้ก็จะใช้ไมค์จากกล้องเลยนะคะ ไม่ได้ต่อไมค์ใดๆทั้งสิ้นนะ Plate ของเรานะคะก็เป็น plate ที่เสียงเนี่ยค่อนข้างดังนะคะ แล้วก็ใสกิ้งเลยนะคะ อย่างที่เมื่อสักครู่นี้ได้ยินนะคะ เสียงสูงก็จะลากได้ยาวด้วย นี่นะคะ ก็คือเสียงสูงเนี่ย hit note เลยนะคะ แปลว่าตรงโน้ตนั่นเองนะคะ บางรุ่นเนี่ยที่เขาไม่ได้ใส่ใจเสียงสูงมากเนี่ย ก็จะไม่สามารถ hit note ได้เวลาเราตั้งเนี่ยก็จะตั้งค่อนข้างลำบาก เพราะว่าเสียงมันจะแกว่งนะคะ ไม่ได้แบบตรงโน้ตเป๊ะๆนะคะ และนี่นะคะก็คือรุ่น Banana นะคะ รุ่นกล้วยค่ะ แล้วก็ในกล่องนะคะ เราก็ยังมีนี่ และนี่นะคะก็จะมีค้อนจูนด้วยนะคะ คือคาลิมบ้าของเราทุกตัวเนี่ยจูนมาแล้วนะคะ แต่ว่าการเดินทางเวลาแบบไปรษณีย์ส่งหรืออะไรเงี้ยมันอาจจะแบบกระทบกระเทือนนะคะ ก็แนะนำให้ทุกคนเนี่ยเช็คจูนใหม่นะคะ แล้วก็คาลิมบ้าเนี่ยก็คือเครื่องดนตรีใช่ไหมคะ เหมือนกีตาร์เลยเวลาเราจะเอามาเล่นเนี่ยเราก็ควรเช็คจูนนะคะ ก่อนที่เราจะเล่นอีกรอบเพื่อความเป๊ะของโน้ตค่ะ การจูนไม่ยากนะคะ เดี๋ยวชาจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ เพราะว่าชาชาเนี่ยได้สอนวิธีการจูนแล้วนะคะ แล้วก็ค่อนข้างง่ายมากๆ โอเค เรามาดูอีกตัวหนึ่งดีกว่านะคะ เป็นพี่น้องแล้วกันนะ เป็นพี่สาวละกันของรุ่น Banana นะคะ แมคควีนแมคควีนมาทำอะไร แมคควีน อันนี้รีวิวคาลิมบ้าไม่ได้รีวิวแมว มาละมาทั้งคู่เปเปอร์ก็มาแล้ว เฮ้ย อ่ะ โอเค โอเค จะรอดไหมเนี่ย ให้ความร่วมมือดีมาก เราจะมารีวิว เออมีห่างด้วย เราจะมารีวิวอันต่อไปนะคะทุกคน อันนี้เนี่ยเป็นพี่สาวของ Banana นะคะ นั่นก็คือ ช่วยเปิดเหรอแมคควีน นี่ก็คือรุ่น strawberry นะคะ หรือว่ารุ่น pink นั่นเองนะคะ ก็คือ 2 ตัวนี้เนี่ยเป็นรุ่น strawberry banana นะคะ เหมือนพวก fruit shake อะไรพวกเนี้ยเขาจะผสมกล้วยกับ strawberry นะคะทำไรเปเปอร์ไม่ใช่เปเปอร์แมคควีนโอเค เรามารีวิวนะแมคควีนอยู่ตรงนั้นก็ได้ นี่นะคะก็จะมีสติกเกอร์โน้ตนะคะ limited edition pink นะคะ หรือรุ่น strawberry นั่นเองนะคะ ก็เป็นสีชมพู เป็นสีโทนที่เข้ากับคาลิมบ้าเลยนะคะ คือชาเนี่ยเคยเห็นคาลิมบ้าสีชมพูนะคะ แต่ว่าในที่มีอยู่อ่ะมันจะเป็นสีพาสเทลซีดๆมากๆนะคะ ชาก็เลยตั้งใจจะทำให้ไม่เหมือนสีไหนที่เคยเห็นนะคะ เป็นสีชมพูที่สดใช่ไหมแมคควีนดูตั้งใจฟังนะ อันนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์โน้ตนะคะ คีซีแล้วก็จะมีผ้าเช็ดรอยนิ้วมือนะคะ เหมือนเดิมเลยนี่ แล้วก็จะมี Certificate นะคะ นี่เลยนะคะ สีชมพูสดเลยโอเคนะคะ เราจะมาดู strawberry กันนะคะ ว่าสีชมพูที่อาชาพูดถึงเนี่ยเป็นสีชมพูแบบไหนนะคะ นี่มี bubble เหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าหนึ่งสอง นี่นะคะทุกคน อันนี้คือสีชมพูที่ชายังไม่เคยเห็นคาลิมบ้าเขาทำเลยนะคะ ส่วนมากนะคะก็จะเห็นเป็นสีชมพูซีดๆพาสเทลนะคะ แต่ว่านี้ที่ชาเลือกคือสีชมพูสด คือทั้ง strawberry และ banana นะคะ ก็จะเป็น matte หรือว่าด้านนั่นเองนะคะ ก็จะเหมือนรุ่น black เลยค่ะ นี่นะคะ โลโก้ก็จะเป็นสีเงินเหมือนกัน นี่นะคะ ให้ดูรอบๆ ไม่หนาด้วยนะ แบบจับพอดีมือแบบถนัดมือมากๆนะคะ เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยถ้าได้ไปจะเล่นติดมือเลยอะแล้วก็มีค้อนจูนนะคะ เหมือนตัว banana เลย 2 ตัวนี้นะคะ ขนาดเหมือนกันเดะเดะ setting เหมือนกันเดะเดะเลยนะคะ ก็คือเหมือนตัวสีดำเลยเหมือนรุ่น black นะคะ เห็นไหม นี่นะคะก็คือรุ่น Strawberry and Banana นะคะ ก็เป็นพี่น้องกันนะคะ พี่สาวกับน้องชายละกัน 2 ตัวนี้นะคะ เปิดตัวในเพจเรียบร้อยแล้วนะคะ มีแค่สีละ 70 ตัวเท่านั้นนะคะ ทุกคนไม่ผลิตเพิ่ม เพราะฉะนั้นถ้าใครเนี่ยชอบสีไหนห้ามพลาดเลยนะคะ 2 ตัวนี้เสียงเพราะมากๆนะคะ คือจริงๆ Pepperita Kalimba เราตั้งใจดูแลเรื่องเสียงให้ดีที่สุดอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ Kalimba นะก็ยังเป็นงาน handmade นะคะ แต่ว่าเราเนี่ย handmade ในโรงงานค่ะ เดี๋ยวจะมาไล่เสียงตัวสีชมพูให้ฟังนะคะ แม้มันจะเสียงเหมือนกันแต่ว่าก็เดี๋ยวไล่ให้ฟังเนาะ นี่นะคะชาก็จะเอาสีเทียบให้เลยนะว่าเข้ากันมากๆเลยนะคะ สีสติกเกอร์คาลิมบ้านะคะก็คือออกแบบมาแบบเป๊ะๆเลย สีชมพูนะคะ แล้วก็สีเหลือง ถ้าใครสนใจสั่งนะคะ ก็สามารถดูได้ที่ Pepperita Kalimba Facebook นะคะ ก็รุ่นนี้นะคะตัวละ 990 นะคะ ส่งฟรี EMS เดี๋ยวชาจะให้ดูนะคะว่าตอนนี้เนี่ยเรามี เอ้ยแมคควีนอยู่ๆก็มาปรากฏตัวตรงนี้ โอเค เดี๋ยวชาจะมาให้ดูนะคะ ว่าตอนนี้เนี่ยเรามีรุ่นไหนพร้อมส่งบ้างค่ะ และนี่นะคะทุกคนก็คือ 4 รุ่นนะคะที่พร้อมส่งนะตอนนี้นะคะ แต่ว่า 2 รุ่นนี้เนี่ยใกล้จะหมดแล้วนะคะ อันนี้นะคะทุกคนคือรุ่น Cinnamon นะคะ เราเคยปล่อยรุ่นคล้ายๆรุ่นนี้ออกไปแล้วนะคะ แต่ว่านี้เนี่ยเป็นรุ่นใหม่ที่บริษัทนะคะเขาทำพิเศษขึ้นมาให้เราค่ะ เป็นไม้ spell นะคะ เป็นแบบกล่องนะคะ เสียงก็จะก้องกังวานค่ะ เดี๋ยวชาจะ test เสียงให้ฟังนะ คือรุ่นกล่องของเรานะคะ เราก็จะเน้นให้เสียงกุ้งกิ้งเสียงใสนะคะ โน้ตสูงเนี่ยเล่นได้นะคะ แต่ว่ามันจะไม่ลากยาวเท่าตัว plate นะคะ เพราะว่าด้วยความเป็นกล่องลักษณะของเขาไม่สามารถทำแบบนั้นได้ นี่นะคะก็จูน C แล้วก็มี 17 คีย์เหมือนกันนะคะ นี่เลยนี้เป็นไม้ spell นะคะทุกคน อีกตัวหนึ่งนะคะก็คือประเทศไทยนะคะ ตัวนี้เนี่ยทำมาค่อนข้างเยอะนะคะ ตอนนี้ก็ใกล้จะหมดแล้วนะคะ ก็เป็นคีย์ C 17 คีย์เหมือนกันนะคะ ไม้ spell เหมือนกันนะคะ เสียงก็จะเหมือนตัวกล่องตัวนี้เลยนะคะ นี่นะคะ เสียงมันก็จะแบบเหมือนกล่องดนตรีมากกว่ารุ่น plate นะคะ เพราะมันมีความแบบก้องกังวานนะคะ แล้วก็กุ้งกิ้งมากกว่า ตอนนี้ก็จะมีครบทั้ง plate และกล่องเลยนะคะ ชอบแบบไหนก็สามารถลองซื้อไปเล่นได้นะคะ 2 รุ่นนี้เนี่ย 890 นะคะ ส่ง EMS ฟรี ส่วนตัวนี้นะคะ 990 ฟรี EMS เหมือนกันค่ะ 2 ตัวนี้นะคะเป็น plate ไม้ beech นะคะ ส่วนอันนี้เนี่ยเป็นกล่องไม้ spell ค่ะ Pepperita Kalimba นะคะ ก็ใส่ใจทุกรายละเอียดมากๆนะคะ ในการออกแบบคาลิมบานะคะ ให้เป็นคาลิมบาที่ทุกๆคนเนี่ยได้ไปแล้วมีความสุขนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ก็เล่นได้หมดเลยนะคะ มือใหม่หรือว่าคนที่เล่นเป็นแล้วนะคะ และที่สำคัญเนี่ยเครื่องดนตรีคาลิมบานะคะ ถ้าใครอยู่ว่างๆเนี่ยแล้วก็แบบสนใจแนะนำให้ลองเล่นเลยนะ คือมันหยุดไม่ได้ มันจะแบบเหมือนเวลาเราเล่นเรามีความสุขอะและยิ่งเวลาเราเล่นได้เป็นเพลงเราจะรู้สึกภูมิใจมากๆเลยนะคะ ก็ถ้าใครนะคะอยากจะรู้เกี่ยวกับคาลิมบ้ามากขึ้นนะคะ สามารถดูคลิปที่ชาเคยทำไว้ได้นะคะ ก็มีเทคนิคการจำโน้ตนะคะ วิธีการเล่นคอร์ดอะไรอย่างนี้ครบเลยนะคะ ก็เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ ข้างบนนะคะ แล้วก็ใน description ด้วยนะคะ อันนี้บอกเลยนะคะว่าคนที่ไม่เล่นดนตรีก็สามารถเล่นได้ เพราะว่าอย่างที่เห็นนะคะทุกคนมันจะมีตัวโน้ตใช่ไหมคะ ก็คือ C D E F G A B นะคะ ก็คือโน้ตปกติเลย แต่ว่ามันจะมีเลขด้วย ถ้าใครไม่เล่นโน้ตก็สามารถอ่านเป็นตัวเลขได้เลยนะคะ เห็นไหมว่ามันคือ 5565 1 มีจุดและ 7แค่นี้เลยทุกคนเล่นตามตัวเลขนะคะ ก็จะสามารถเล่นได้ ถ้ามีจุดนะคะ ก็ดูที่ริมได้ ตัวนี้นะคะเป็น 1 มีจุดก็คือเป็นโดเหมือนกันแต่เป็นโดที่เสียงสูงขึ้นนะคะ เราก็เล่นตามเลขได้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนเล่นได้แน่นอนค่ะ โอเคไปแล้วนะคะ ขอให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขกับปีใหม่นะคะ แล้วก็ใครสนใจเข้าไปดูที่ Facebook Pepperita Kalimba ได้นะคะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย